วัวน้อยมาตีวอลเลย์ โอเค เอาอีก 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 เดี๋ยวถ่ายคลิป อ้าว ซ้อมวอลเลย์บอล ลูกวัวตัวนี้ก็ซ้อมวอลเลย์บอลกับนักเรียนของเรา ให้น้องเซตหรือว่าให้น้องตบ ให้น้องเป็นตัวเซตหรือน้องเป็นตัวตบ ให้น้องเป็นลิเบโร่ นี่ครับ ตบใส่น้องเลย เอ้ย น้องทำไมไม่รับอ่ะ น้องไม่รับเลย ลิเบโร่ตัวนี้ไม่รับ ทางนี้ ต่อให้เหรอ ให้น้องวัวทางนี้ อันนี้เป็นลิเบโร่ วัวตัวนี้เล่นตำแหน่งลิเบโร่ ให้น้องตีด้วย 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 เอารับสิ ยืนทำไมเล่า อุ๊ย ไม่รับเลย <laughs> นั่นไงเธอไม่รับ น้องจะทำโทษเธอ
เราเหนื่อยแล้ว
<laughs> เอา เขาชอบมาดูกีฬา
เธอไปเล่นสนามนู้นไป
เขาชอบมาเล่นกีฬา เอา เขาชอบเล่นกับนักเรียน เขาชอบเล่นกับนักเรียน อันนี้เป็นวัวตัวนี้ชอบเล่นกีฬา วันนี้วัวมาเล่นกีฬา โอเค ฮึบ ให้น้องตีด้วย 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 เออ นั่นแหละ
มองหน้า
<laughs> ให้น้องตีด้วย เอา รับ รับ ตบมา ตบให้น้องเล่นด้วย ให้น้องเล่นด้วย ลิเบโร่นะไม่ยอมรับเลย ลิเบโร่ ฮึบ ลิเบโร่ไม่รับ ทำโทษลิเบโร่เลย
ไม่วิ่งด้วยเหรอ โอ้ย แต่งท่ามาดู
โอ้ ลิเบโร่ไม่ได้เล่นเลย
เอายังไง หยุด
เอา น้องก็เล่นด้วย เป็นผู้เล่น ผู้เล่น
คนเล่นที่น้องไม่รับเลยอ่ะ
ไปเล่นเลยลูก รับเลย รับเลย ตบเลย น้องชอบมาเล่นกีฬา
อ่านนอกกล่อง
<coughs> น้องชอบมาเล่นกีฬา <coughs> กีฬาที่น้องชอบคือวอลเลย์บอล ตีไปเลยเอารับ รับสิเธอทำไมไม่รับ เอาเธอรับสิรับ เอา น้องไม่รับเลย <laughs> เอามารับลิเบโรรับแล้ว ลิเบโรไม่รับเลย เอาลิเบโรรับ ลิเบโรไม่รับเลย เอ้ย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 
บ่ได้แบนกูอีนี่
<laughs>
โอ้ยมีก้น
รับเอ้ย รับ เอ้ย ให้น้องรับด้วยเอ้ย <laughs> ทำไมไม่รับล่ะทำไมเธอไม่รับ ฮะ ทำไมเธอไม่รับ
ดูบักคักเลย
เฮ้ยน้องรับเร็วน้องรับเร็ว รับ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  ฮึบ เก่งมากเลย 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 มาทางนี้มาเร็ว <laughs> มาทางนี้ ไม่ยอม
ไปดู
ไม่ยอมเลย เขาจะเล่นวอลเลย์บอล